อร่อยมากมายค่ะทุกคน แกงส้มชะอมทอดนะคะ น่ากินไหมล่ะ มากินข้าวกับย่าได้นะคะทุกคน นี่ หน้าตาน่าทานไหม มานะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ อันนี้เป็นของย่านะคะ ของย่าไม่ต้องพิถีพิถัน <laughs> ของย่าก็ หั่นเลยไม่ต้องมาก จะแกง เหลืองสักถ้วยนึงเนี่ยแหละค่ะ ถ้วยสองถ้วยพอได้กิน มีดอกแครด้วยนะน่ะ เก็บมาจากต้น วันละสองดอกสามดอกเอามาใส่ใส่ตู้เย็นเอาไว้ โอเคเรียบร้อยใช้ได้ ปัดโถ อุ๊ย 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 ลืม ลืม ลืมสูตรเลย พริกแกงนี่มันต้องใส่กะปิด้วย อืม อะไรที่เลือก ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว เอากะปิก่อน เกือบจะไม่อร่อยแล้วไหมล่ะ พอแกงหม้อเล็กลืมหมดเลย พริกแกงเหลืองนี่ก็เป็นพริกแกงที่แม่ปูส่งมาให้นะคะ จะเปรี้ยวไหมอวย จะเปรี้ยวไหมคะ คอลอคอแลนี่มะขามเปียกนะคะทุกคน ความขยันย่าก็ใส่ทั้งไอ้นี่ลงไปเลย เปรี้ยวไหมล่ะ ก็ได้อยู่นี่ ขอสักหน่อยหนึ่ง ผงชูรส เค็มแล้วนะคะเนี่ย ในพริกแกงก็เค็มอยู่แล้ว รสชาติดีทีเดียว อันที่จริงมันยังไม่ค่อยเปรี้ยวนะ แต่ก็ยาก็รอไปมะขามเปียกเนี่ย เราไม่ได้คั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันออกฤทธิ์ คิดจะใส่ไปเปรี้ยวทีเดียวเดี๋ยวก็เปรี้ยวมาก มากกว่าเดิม เอาแค่นี้พอ น้ำแกงได้แล้ว น้ำแกงได้แล้ว ก็ใส่เลยชะอม ใส่ชะอมลงไป คราวนี้ก็รอให้มันเดือดอีกทีหนึ่ง อันที่จริงไม่ต้องรอก็ได้นะ เพราะว่าชะอม เพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆนี่แหละ โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้ว เป็นไงหน้าตาน่ากินไหมคะ นี่ แกงเหลืองชะอมทอดนะคะ แล้วก็ใส่ไปหัวปลาย่าทอดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ใส่ตู้เย็นไว้ เพราะฉะนั้นตั้งให้มันเดือดอีกหน่อยนึง อ้าว อร่อยอย่างแรง ไม่ได้เติมอะไรเลย นอกจากกะปิกับมะขาม แล้วก็ตัดผงชูรสไปนิดนึง อร่อยเวอร์ อร่อยมากมายค่ะทุกคน แกงส้มชะอมทอดนะคะ น่ากินไหมล่ะ มากินข้าวกับย่าได้นะคะทุกคน นี่ หน้าตาน่าทานไหม มานะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ